สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมากู้คืนชีพกีตาร์นะครับผมที่หลาย ๆ ท่านได้พูดว่ามันห่วยไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการกู้ชีพเหมือนกันนะครับผมพวก ซื้อไปปุ๊บแล้วมีอาการติด fret buzz fret หรือว่า touching สูงหรือคอโก่งเป็นคันธนู เดี๋ยวเราจะมาลอง set up กันดูนะครับผมมาลองกู้ชีพกีตาร์2ตัวนี้ดูนะครับว่าเราจะกู้ชีพมันกลับมาได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับผม อุปกรณ์ก็หาได้ทั่วไปเลยนะครับผมณตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับก็จะมีเป็นเทปนะครับผมเทปกาวมีค้อนมีไขควงนะครับผมแล้วก็มี เจ้า2ตัวนี้นะครับผมที่เราจะมาใช้ ในการ DIY ในการมา set up กีตาร์เบื้องต้นนะครับส่วนเดี๋ยวอุปกรณ์พวกตัวบล็อกปาด fret นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปหากันข้างนอกดูนะครับผมเพื่อที่จะเอามาติดกับกระดาษทรายนะครับผมใช้ในการปาด fret ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ At First นะครับผมรุ่น AG-41 นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราดูคอก่อนเลยครับว่าคอลักษณะคอ เป็นยังไงบ้าง โอเคหลังจากนั้นก็เริ่มถอดสายได้เลยครับ เดี๋ยวเนี่ยครับผมก็เอาพวกเศษไม้ที่เราได้มาเนี่ยครับผมก็ ล้วงเข้าไปเลยฮะ ล้วงเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กระเทาะกระเทาะหรือว่าดันหมุดออกมา เนี่ยครับออกมาแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เราได้มาหมดแล้วนะครับผมได้สายออกมาแล้วเราก็ถอดสายทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายทำการเปลี่ยนสายด้วย หลังจากที่เราถอดสายแล้วนะครับผมว่าสภาพคอเป็นยังไงบ้างอันนี้เอา saddle ออกก่อน ตอนนี้คอมันแอ่นด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ขันให้มันกลับมาตรงที่สุด ก็คือเหล็กขันคอที่เขาแถมมาให้ เอาง่ายๆนะครับผมถ้าเราตั้งกีตาร์แบบหัวไปทางซ้ายนะครับผมเราก็แค่เสียบเหล็กขันคอเข้าไปแล้วขันเข้าหาตัวจากถ้าคอกีตาร์มันแอ่นขันให้มันกลับมาตรงก็ขันเข้าหาตัว อย่างนี้ แล้วเราก็ส่องเช็คดูลักษณะคออีกทีนึงนะครับโอเคครับลักษณะนี้ก็ถือว่าตรงที่สุดแล้วครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนของการปาดเฟดนะครับผมการปาดเฟดเนี่ยปาดเพื่อให้เฟดกีตาร์มีความเสมอกันเท่ากันนะครับผมก็เวลาเล่นหรือว่าเวลาตั้งแล้วเรียบร้อยมันจะได้ไม่ติดเฟด ก็เดี๋ยวทีนี้เราจะไปหาพวกเศษไม้หรืออะไรก็ได้เป็นอุปกรณ์ทดแทนที่จะเอามาทดแทนตัวบล็อกตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันเป็นตัวสำเร็จรูปแล้วห่อด้วยกระดาษทรายเดี๋ยวเราจะไปหาไม้หรืออะไรก็ได้ครับเอามาแปะกระดาษทรายแล้วก็เอามาใช้กันดูครับไปครับผม เนี่ยพอดีเลยครับผม
ไหนขอดูหน่อยสิครับ
เดี๋ยวเราเอานี้ไปก็ได้ฮะ
เออน่าจะใกล้เคียง โอเคป่ะ
ดูขนาดดูแล้วมันก็ตรงพอสมควรเลยครับผม เนี่ยมีเศษหักมาด้วยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับ เนี่ยครับเราก็ได้ลักษณะไม้ที่มันมีลักษณะคล้ายกับตัวบล็อกตัวพวกนี้เลยนะครับผมเดี๋ยว เรามาลองแปะกันดูนะครับผมก็มีทั้งอันเล็กและก็อันใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรมารองคอกีตาร์ด้วยอย่างเช่นตัวเนี้ยมันเป็นที่รองคอกีตาร์ตามปกติก็คือวางไว้เพื่อ เซตไว้เพื่อให้มันอยู่ ให้คอมันอยู่ตรงที่สุดให้มันรับแรง ในการปาดเฟสของเรานะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราหาอะไรมาลองแทนไอ้ตัวนี้ก็ได้อย่างเช่นพวกหนังสือหรืออะไรก็ได้ครับผม กล่องก็ได้นะครับผมก็ให้มีความสูงที่มันพอดีอะครับผมพอดีที่จะ ใช้ในการปาดเฟสครับอย่างตัวเนี้ยพอดีเลย ครับผมเดี๋ยวเรามา เพิ่มความแข็งแรงของตัวบิดกันนะครับผมให้มันมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสกรูนะครับผมแล้วก็ เจาะซ้ายขวาเลย เพื่อให้มันอยู่นะครับเพราะปกติบิดมันจะเป็นการติดกาวครับผม ก็เจาะลงไปได้เลยครับผม ก่อนที่เราจะขัดเฟสนะครับผมหรือว่าเราจะทำการปาดเฟสนะครับผมเราก็ต้อง save board ก่อน save fingerboard ของตัวเองก่อนก็คือโดยการแปะเทปกาวนะครับลงไป ต่อไปก็ กรีดตรงช่วงที่เราแปะไปนะครับผมทีละอันเลยเพื่อให้เฟสออกมา เดี๋ยวเรามาทำการปาดเฟดเลยนะครับผมก็คือตอนเนี้ยคอตรงแล้วแต่ว่าต้องย้ำเตือนก่อนนะครับผมว่าคอต้องตรงนะครับไม่งั้นในเวลาที่ถ้าคอแอนหรือคอโก่งอ่ะพอเวลาเราปาดเฟดอ่ะพอเราตั้งคอตรงปุ๊บอ่ะเฟดมันจะไม่เท่ากันเดี๋ยวเราเริ่มปาดเฟดกันเลยนะครับผม ปาดให้มันทั่วไปเลยครับผมขั้นตอนแรกเราปาดไปก่อนนะครับผมก็ ปาดให้ทั่วเลย เพื่อให้รู้ว่าตรงไหนมันโดดเฟดตรงไหนมันโดดหรือเปล่าหรือตรงไหนมันสูงเกินไป พอปาดไปสักหน่อยนึงครับก็มาดูนะครับผมว่า ตรงเนี้ยตรงไหนมันยังไม่กิน คือถ้าเฟดมันเท่ากันแล้วครับผมมันจะกินทุกที่เลยครับผมจะกินทุกเฟดเลยตรงไหนที่ยังไม่กินอย่างเช่นตรงนี้ยังไม่กินแสดงว่า ช่วงเนี้ยเฟดมันตอนที่เราดูคอไปตอนแรกครับมันสูงมาหน่อยเราก็ต้องปาดไปเหมือนเดิมปาดลงไปจนกว่ามันจะกิน หลังจากที่เราปาดกันแล้วนะครับเราก็มาดูครับเนี่ยณตอนนี้คือมันกินทุกเฟสแล้วครับผม ต่อไปก็เอาไม้บรรทัดนี้ครับผมที่เรามีเราก็ลองวัดดูครับผมจากเฟสว่า มันมีแสงรอดไหม จากตัวเฟสเราวัดได้เลยครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรารู้ว่า เฟสกีตาร์ที่เราเหลาไปเมื่อกี้หรือที่เราปาดเฟสไปเมื่อกี้มันเสมอกันไหม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเหลา saddle นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ saddle เนี่ยครับถูกับกระดาษทราย ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่เราจะเหลา saddle เราก็ต้องวัดก่อนนะครับว่าเราจะเอา ความสูงมันออกขนาดไหนเพราะว่า touching มันสูงมาก เราก็กะได้เลย เราจะเอาออกประมาณนี้ เราก็ดินสอนะครับขีดไป ขีดทั้งสองด้านนะครับผม ไปแล้วก็ใช้ ตัว saddle เนี่ยครับเหลากับกระดาษทราย แล้วเอามือถูไปฮะ จะได้ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะกินไปตรงที่เราขีดไว้นะครับผม จะได้ประมาณนี้ แล้วพอเราเหลาเสร็จใช่ไหมครับผม เราก็เอาไม้บรรทัดตัวเนี้ย กับ saddle มาวางรองไว้อย่างนี้ครับผม แล้วก็ดูว่าไม่ให้มันมีแสงไฟลอดจากช่องระหว่าง saddle กับไม้บรรทัดนะครับผม เพื่อความเสมอครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่สายกีตาร์นะครับผมก็สำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกกีตาร์เริ่มใหม่เลยนะครับผมก็ เป็นสายกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้ครับผม เพราะว่าสายกีตาร์ไฟฟ้านั้น มันจะนิ่มกว่าสายกีตาร์โปร่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาใส่สายกีตาร์ไฟฟ้าดูนะครับผม มันก็จะ ลดอาการเจ็บนิ้วของเราได้ด้วยนะครับผม หลังจากที่เราตั้งสายกีตาร์เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ จะเห็นเลยว่า touching มันสูงมากนะครับผมเพราะว่าแรงตึงสายทำให้คอที่มันตรงนะครับผมกลับมาโก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขันคอนะครับผม เดี๋ยวเราขันคอไปเลยนะครับผมในกรณีที่คอกีตาร์ตอนนี้มันโก่งนะครับผมโก่งมาเราก็ต้อง ขันออกจากตัวเรานะครับผม ก็สำหรับขั้นตอนทุกขั้นตอนที่ได้ทำกับกีตาร์ตัวนี้มานะครับผม มันช่วยให้หนึ่งเลยก็คือเรื่อง touching กีตาร์นะครับที่มันสูงมาก ก็ทำให้มันต่ำลง แล้วก็แก้การอาการ buzz fret หรือว่าอาการติด fret กีตาร์นะครับผม ที่เราได้ทำการปาด fret ไป แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับตัว bridge กีตาร์นะครับผมให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมหรือว่าเพิ่งเริ่มหา setup หรือว่าอยากจะ set up กีตาร์ด้วยตัวเอง แต่ว่ามีงบประมาณจำกัดนะครับผมก็อุปกรณ์พวกนี้หาได้ทั่วไปนะครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม ก็สำหรับความแตกต่างในการ setup กีตาร์ที่มีเหล็กขันคอและไม่มีเหล็กขันคอนะครับผมหลักการก็ ใช้หลักการแบบเดียวกันทั้งหมดเลยครับแต่แค่ว่าตัวที่ไม่มีเหล็กขันคอนะครับผมเราจะไม่ทราบได้ชัดว่า กีตาร์ตัวนั้นอ่ะคอมาปุ๊บมันจะตรงหรือมันจะโก่งหรือมันจะแอน เราก็ใช้วิธีการปาด fret นะครับช่วย แล้วก็ใช้วิธีการนำ saddle นะครับลงและถ้า saddle ที่ให้มามันต่ำเกินไปแล้วมันทำการปาด fret แล้วมันก็ติด fret เราก็สามารถเอาพวก cable tie หรือกระดาษนะครับผมลองเข้าไปในช่อง saddle แล้วก็ยก saddle ขึ้นมาก็ได้ครับผม แต่ว่าหลักกระบวนการทำก็เหมือนกันทุกขั้นตอนครับผม เนี่ยเดี๋ยวปาดแค่ตรงช่วงบนอย่างเดียวก็พอละ ก็สำหรับกีตาร์ที่ไม่มีเหล็กขันคอนะครับผมก็ใช้หลักการวิธีเดียวกันนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ สายกีตาร์ไฟฟ้ามาใส่ได้ครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ หลังจากที่ลอง touching ไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะมีอาการ buzz fret พวกสาย1สาย2ช่วงแรกๆนะครับผมแล้วก็สาย6นะครับแต่ว่า เรื่อง touching อะครับผมความสูงของสายก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมก็ไม่ต้องเหลาลงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการปาด fret กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ set up อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็มาอยู่ที่ขั้นตอนการตั้งสายนะครับผม ทางเราจะมี trick เล็กๆน้อยๆบอกกับคุณลูกค้าหรือว่านักดนตรีไว้นะครับผมก็คือตัวกีตาร์ที่ไม่มีเหล็กขันคอนะครับผม ในเวลาตั้งสายครับผมจะแนะนำให้ตั้งเป็น E flat นะครับผมเพราะว่าถ้าตั้งเป็น E standard อะแรงตึงสายมันจะทำให้เหล็กอะมันจะทำให้ตัวคอกีตาร์มันงอได้ครับผม ซึ่งยิ่งงอมาก touching มันก็จะยิ่งสูงมันก็จะยากต่อการเล่น ครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาตั้งเป็น E flat นะครับผมแล้วก็ ถ้าในกรณีที่เราอยากจะเล่น เองที่แบบเป็น E standard เราก็นี่เลยครับผมใช้ capo นะครับผมทาบที่เฟส1อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับผม เดี๋ยวเราลองมาตั้งสายกันดูนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราตั้งสายเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น E flat นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาคาดคาโป้ดูนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะเป็น E standard แล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม